ครับวันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ อาซอ อซอ นะครับ เราจำการใช้คำลำดับเหตุการณ์ ลำดับ 1 2 3 ที่เป็นโกได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่า กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนครับ เราจะใช้ว่ายังไงครับ ไหนลอง ช่วยกันบอกหน่อยที่ว่าเราจะใช้ว่ายังไง กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนครับ ใครก็ได้ครับ ลองช่วยกันตอบหน่อย ตอบเท่าที่เราตอบได้ครับ
밥을 먹고 학교에 가요 ป้าครู
ใช่ 밥을 먹고 학교에 가요 นะครับ 밥을 먹고 학교에 가요 นะครับ ก็คืออะไรครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ ไปโรงเรียนถามว่าประโยคนี้ครับ ระหว่างทางที่ไปโรงเรียนครับ เราทำอะไรหรือเปล่านี่เราไม่รู้หรือว่าถ้าเราบอกว่า ไปโรงเรียนแล้วเจอเพื่อนครับ เราจะบอกว่ายังไงครับไหนลองช่วยกันครับ ไปโรงเรียนแล้วเจอเพื่อนครับ เราจะบอกว่ายังไงเอ่ยไปโรงเรียนแล้วเจอเพื่อน
학교에 가고 친구를 만나요.
ใช่ครับ학교에 가고 친구를 만나요 ถ้าประโยคที่เราพูดแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราไม่สามารถบอกได้นะครับว่า เราเจอเพื่อนที่ไหนนะครับ เราแค่ลำดับเหตุการณ์เฉยๆนะครับว่า สถานการณ์แรกครับ เราไปโรงเรียนครับ และหลังจากนั้นเราก็เจอเพื่อนครับ แต่ถามว่าเจอมันต่อเนื่องกันไหมมันแค่เป็นลำดับที่ต่อกันครับ แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวข้องอะไรกันนะครับ เราลองมาดูประโยคตัวอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ 남자친구เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ ไหนลองช่วยกันอ่านซิในประโยคตัวอย่าง พอจะอ่านได้ไหมเอ่ย
남자친구
친구 생
생 일에
무슨
선물을 줬어요.
남자친구 생일에 무슨 선물을 줬어요 นี่ก็คืออะไรครับ วันเกิดของแฟนครับ จะทำอะไรนะครับ จะทำอะไร นะครับ แพ็ค จม นี่ครับอย่างตัวเนี้ยเราจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีความ สัมพันธ์กันใช่ไหมครับว่าอย่างประโยคแรกถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าไป ที่ อะไรครับห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซื้อของขวัญให้แฟนเนี่ย คิดว่าประโยคนี้ครับ เราจะพูดว่ายังไงดีครับมีใครพอจะรู้บ้างเอ่ย
คือบางคนเขาไม่ fix ไง
นำ
มีใคร
เดี๋ยวนะ
ไม่ fix แล้วแต่ คือแบบบางคน
백 화 점에 가서 선물 사요.
มีใครพอจะรู้บ้าง
เลยเหรอ
ถูกต้องครับ ทำไมถึงเป็น 백화점에นะครับ 백화점에 가서
คือเอามอต้น
선 물을
มปลายเท่าไหร่นะ
샀어요 สมมติว่าเราซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ
เราต้องเฉลี่ยเอา
백화 점에 가서 선물을 샀어요 นะครับก็คืออะไรครับ
แหละ
ไปห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซื้อของขวัญให้แฟนสิ่งถ้าเราใช้คำว่า
แต่อยู่ใน
백화점에 가서 นะครับ
อย่างแรก ถ้าเจอหลักห้าคนได้ไหมเราติดเป็นแต่หลักว่าถ้ามหนึ่งไม่มีเลยเป็นมหนึ่งแทน
선물 을 샀어요 มันจะเป็นการบอกความสัมพันธ์ครับมันสัมพันธ์กันว่าเราไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็น แพ็ค นะครับ
นี่แหละประเด็น
화점에
เมื่อบางคนก็ไม่
가고
มา ยาก
선물을
ถือว่าเป็นมต้นแต่ว่ามหนึ่ง
샀어요 นะครับ
ไม่เป็น
แบบนี้ครับ 백화점에 가고 선물을 샀어요 ถ้าแปลเป็นไทยความหมายมันจะเหมือนกันนะครับ ก็คือไปห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซื้อของขวัญให้แฟน แต่ว่าในความหมายของภาษาเกาหลีนะครับ เวลาที่เราใช้ go ครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อของขวัญให้แฟนที่ห้างสรรพสินค้าก็ได้ครับ เราไปซื้อที่อื่น แต่เราแค่บอกลำดับเหตุการณ์ว่า เราไปที่ห้างสรรพสินค้าก่อน
มหนึ่งอ่ะน่าจะประมาณ
แล้วก็ ค่อยไปซื้อของ
145บวก3 บวกกับ 3 เท่าไหร่
ค่อยซื้อของขวัญต่อนะครับต่อไปครับ เรามาดูประโยคต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าประโยคแรกครับ เราคิดว่าไปห้างสรรพสินค้า แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็ไปห้างสรรพสินค้า แล้วก็ซื้อเสื้อสมมุตินะครับ เราคิดว่าจะใช้อันไหนดีครับ จะใช้อันไหนดี ระหว่าง go หรือว่า ซอครับ มีใครพอจะรู้ไหมเอ่ย จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีฟิตเนสอยู่ในห้าง เราอาจจะใช้คำว่า อาซอ อซอ ได้นะ ก็จะเป็นอะไรครับ 백화점에 ใช่ไหมครับ 가서 운동해요 นะครับ แสดงว่ามันสัมพันธ์กันใช่ไหมครับ มันเกิดในที่เดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าในห้างสรรพสินค้านะครับ ไม่มีฟิตเนสใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 백화점에 가고 운동해요 นะครับ 운동해요 อันนี้มันจะแดงเวลาเราใช้ อาซอ อซอ นะครับ ในสถานการณ์ของการบอกลำดับหรือบอกความสัมพันธ์ มันจะต้องมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ ในสถานการณ์นั้นๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ 친구를 만나서 차를 마셔요.
พี่เจ๋ง
친구를 만나 서
ส่งเป็น paper หรือเป็นไฟล์ที่จะบอก
차 를 마셔 요
ได้ทั้งคู่เลยครับ
ไฟล์ใช่ไหมโอ้
ตัวนี้เราจะ
ครับผมได้ทั้งคู่เลยครับได้
สังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดบอกว่า 친구를 만나 서
อันนี้จำวันไม่ได้
차를 마셔요 แสดงว่าสองคนนี้ครับต้องไปด้วยกันนะครับต้องไปด้วยกันนะครับทั้ง
อ๋ออันนี้ ของคุณกองกับของมาเรียด้วยเนาะ ใช่ไหมครับ
เราแล้วก็
คุณเอกด้วยเนาะ
เพื่อนเรานะครับต้องไปด้วยกันแต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่า
งั้นก็เป็นวันเดียวกันคือวันที่ 3 ตุลา
친 구를 만 나고 นะครับ
59 4
เราใช้เป็น go แทนนะ 친 구를 만나고 차를 마셔요
ถ้าเรียนวันเดียว น่าจะใช่
อันนี้ เราไม่ได้ไปกับเพื่อนนะ
อ๋อ
เราไปคนเดียวก็ได้ครับ เราแค่บอกลำดับความ เกิด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลำดับเหตุการณ์เฉยๆนะครับ ว่าเราเจอเพื่อนเสร็จแล้วเราก็ดื่มชาครับ
จะเช็คเนาะโอเคต้องว่าเราต้องไปอยู่เอ็น
ต่อไปครับ
ตัวนี้ต้องเช็คใช่
เรามาดูต่อไปนะครับ
ไม่ fix ระดับเนาะเอาแค่ต้นมปลายไม่ fix ว่าม .1 ม.2
ในการใช้ครับบอกลำดับเหตุการณ์ครับตัวนี้เราจะตัดออกจากการบอกเหตุผลนะครับ
ม.3 เท่าไหร่เนาะ ถูกไหม
ถ้าบอกลำดับเหตุการณ์นะครับ
แต่ว่าไม่
เราจะใช้ได้แต่เฉพาะกับโครงซาหรือว่า
แยกระดับมาใช่ไหมครับ เขาไม่
กริยาแท้ๆที่มันเป็นการกระทำนะครับ
ระดับ
คือมันเป็นการบอกลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกันนะครับ
เพราะว่าในไฟล์ที่ส่งให้มันจะมีตัวที่แยกระดับ ใช่
อย่างเช่น ประโยคแรกนะครับ 학교에 가서 친구를 만나요.
นะฮะ
학교 에 가 서 친구를
3 คนเหรอครับ 3คนที่ได้แค่จุด
만나 요 ก็คืออะไรครับ
ไม่จุดห้าเลยนะ
ไปที่โรงเรียนแล้วก็เจอเพื่อน
เพราะว่า 3
ในสถานการณ์นี้หมายถึงว่าเราเจอเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ
ได้ 0.5 ใช่ น่าจะ 0.5
ต่อไปครับ 밥을
ใช่ครับ
먹어서 자요 นะครับ
เพราะว่า3
밥을 먹어서 자요 นะครับ ก็คืออะไรครับ
เนาะว่า
กินข้าวแล้วก็นอนเลยนะครับสถานการณ์ถ้าเราพูดแบบนี้นะ
อันนี้2 คนโอเคครับ 2คน2คน50โอเค
แปลว่า เรากินเสร็จแล้วเราก็นอนทันทีเลยครับเราไม่ทำอย่างอื่นแล้วนะกินเสร็จแล้วก็นอนเลย
คนเดียว 50 ก็ไม่ว่าครับ ก็ของอาจารย์นะครับ
หรือว่า
อ๋อ25 25โทษ
운동해서
1 2 โอเค
샤워해 요. 운동해서 샤워해 요 ก็คืออะไรครับ
25 คนไอ้ 2คน
ออกกำลังกายแล้ว
2 คนก็น่าจะ 50 เนาะ
หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็อาบน้ำนะครับออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำนะครับ
ครับรบกวนนิดนึงเนาะขอบคุณมากครับ
แสดงว่าถ้าเราพูดประโยคแบบนี้ครับแสดงว่าเราออกกำลังกายก่อนครับ และหลังจากนั้นเราก็อาบน้ำตรงที่ที่เราออกกำลังกายนั่นแหละ อาบน้ำตรงนั้นเลยนะครับ ยาเสร็จแล้วก็นอนเลยครับ คืออะไรครับ มีใครพอจะบอกได้บ้างครับ
약을 먹어서
약을 먹어서
자요.
ใช่ 약을 먹어서 바로 자요 นะครับ ก็คือกินยาเสร็จแล้วก็นอนทันทีเลยนะครับ กินยาเสร็จแล้วก็นอนทันทีเลยนะครับ ถ้าจากในสถานการณ์ถ้าเราใช้ อาซอ อซอ นะ แต่ถ้าปกติแล้วเราจะไม่ค่อยใช้แบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาคนที่ กินยาแล้วเขาไม่ค่อยมีใครแบบกินยาเสร็จแล้วก็นอนทันทีเลยใช่ไหมครับ ส่วนมากก็จะอยู่สักพักก็จะเป็น 약을 먹고 자요 약을 먹고 자요 นะครับ จะต่างกันนิดหน่อยนะสมมติครับ หลายคนครับ เวลากินข้าวครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็ ชอบกินขนม ต่อทันทีเลย โดยไม่เว้นไม่อะไรเลย ฉันจะกินขนมต่อเลยครับ เราจะบอกว่ายังไงดีครับ 밥
밥을
을
먹어서
밥을 먹어서 อาจจะเติม 바로 ก็ได้นะครับ 바로 แปลว่าทันทีใช่ไหมครับ 바로 과자를 먹
먹어요
요 ถูกต้องครับ 밥을 먹어서 바로 과자를 먹어요 ก็คืออะไรครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็กินขนมต่อทันทีนะครับ มีใครในพวกเราเป็นแบบนี้ไหมที่แบบว่า กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินขนมต่อทันทีเลยมีไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
มีไหมใครเป็นแบบนี้บ้างครับ
หนูค่ะ หนูเป็น
ก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องพัก
ครับ
แล้วก็อีกสัก 2-3 ชั่วโมงไปกินขนม ในประโยคนี้เราจะต้องใช้
อ๋อ
อซหรือว่าใช้โกครับ
ครับผม พอดีว่าเดี๋ยวอันนี้ขอแจ้งนิดนึงพอดีกำลังเตรียมเรื่อง
ไหนลองตอบหน่อยใช้อะไรดีครับ
ปิดยอด เลย ภายในเดือนนี้
ใช้อะไรดีเอ่ย มีใครพอจะรู้บ้าง ถ้ามันมีระยะเวลาที่
ตอนนี้ไม่น่าจะ
ห่างนะครับไม่ได้ต่อเนื่องกันแบบ
ยังไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวรอก้อนใหญ่แล้ว
ทันทีไม่ได้แบบต่อกันเลยนะครับ จะต้องใช้โกนะครับ โอเค
20 เมษายน
สมมุติครับท่านี้ครับ
20 เลยนะ 20
ดูหนังเสร็จแล้วก็ไปว่ายน้ำต่อเลยครับ เราก็จะใช้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นอะไรครับ ยองฮวารึ ฮวาซอนะครับ ซูยอง เฮลนะครับยองฮวารึฮวาซอ
ครับเครื่องตั้ง
ซูยองเฮลก็คืออะไรครับ ดูหนัง
ไปแล้วแต่รอ
เสร็จแล้วก็ไปว่ายน้ำต่อทันทีเลยนะครับ ดูหนังเสร็จแล้วก็ไปว่ายน้ำต่อทันทีนะครับ
แต่ว่ายังไม่
นี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น อันนี้ถ้าในเอกสารของเรานะครับ 친구를 만나고 밥을 먹어요 อันนี้เราแค่บอกลำดับเหตุการณ์ใช่ไหมว่า เรากินข้าวก่อนเราเจอเพื่อน
ยัง
เสร็จแล้วเราก็กินข้าว
ไหนอ่ะ
แต่เราไม่ได้มันไม่มีความสัมพันธ์อะไรอยู่ในนั้นเลยนะครับ
อาจารย์ใกล้รุ่ง
ว่า เฮ้ยเราไปกินข้าวด้วยกันกับเพื่อนหรือเปล่า แต่ถ้าเราใช้
อาจารย์ใกล้รุ่งนะเจี๊ยบ
อาซออซอหรือว่าเฮซอเมื่อไหร่นะครับแสดงว่า
พี่ไม่มีเบอร์แต่
มันต้องสัมพันธ์กันนะครับ มันต้องสัมพันธ์กัน
เบอร์พี่อาร์มกับ
นะครับ
ยักษ์
มาดูนะครับ ถ้านี้แบ่งการใช้นะ อย่างเช่นอันแรกครับอาซอ
เขาคนเดียวกันไม่ใช่หรอ
อาซอเราก็จะใช้กับกริยาที่ตัดดาทิ้งแล้วเหลือ
เออ
o หรือ r เช่น
คนเดียวกับพี่อาร์มไม่ใช่หรอ
คาดาที่แปลว่าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น
เออเขาคนเดียวกับพี่อาร์ม
คาซอ ซาดานะครับ ที่แปลว่าซื้อก็จะกลายเป็นซาซอนะครับ พัลทาที่แปลว่าขายก็จะกลายเป็นพาราซอนะครับมันนาดาที่แปลว่าเจอนะครับ
ไม่มี
ก็จะกลายเป็นมันนาซอนะครับ แต่ถ้ากริยานั้นนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ O หรือ R นะครับ เราก็จะใช้เป็น อซอเช่น มันทิลตะที่แปลว่าทำนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ มันทิรอซอชิตตะที่แปลว่าล้างใช่ไหมครับ อย่างเช่น 얼굴은 씻어요นะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ 씻어서นะครับต่อไปครับ 먹다นะครับ 먹다ที่แปลว่ากินนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับ 먹어서นะครับ 마시다
เรื่องไม่อ่านใช่ไหม
ที่แปลว่าดื่มนะครับก็จะกลายเป็น 마셔서นะครับส่วน กลุ่มกริยานะครับที่อยู่ในกลุ่มของ 하다นะครับ ก็จะใช้เป็น 해서นะครับอย่างเช่น 결혼하다แต่งงานนะครับก็จะกลายเป็น 결혼해서 นะครับ 공부 하다นะครับ
เบอร์ 5เบอร์ 5
ที่แปลว่าเรียนนะครับก็จะกลายเป็น 공부해서นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างพวกนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมา หา <coughs> อธิบายพร้อมกันนะครับอย่างเช่น คาเฟ่ 커피를 마시고
สุดท้ายมา
케이크를 먹어요 ถ้าแบบนี้ครับ เรา
ร้อนๆเลย
บอกได้ไหมว่าเขากิน กาแฟที่ กินเค้กที่ร้านกาแฟครับ เราบอกได้ไหมเอ่ย ไหนลองช่วยกันสิเราบอกได้ไหม ถ้าเกิดเราใช้โกครับ
ตอบไม่ได้
ได้บอกไม่ได้เพราะว่าเราแค่ลำดับเหตุการณ์ว่าฉันไปกินกาแฟนะครับแล้วก็ฉันก็กินเค้กใช่ไหมเราบอกไม่ได้นะว่าอันไหนเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังถ้าเกิดเราต้องการที่จะบอ
ไม่ได้
ระหว่างเดินเนี่ย
กว่า เป็นการกินกาแฟแล้วก็กินเค้กที่ร้านกาแฟครับประโยคนี้เราต้องใช้คำว่าอะไรครับ
ต้องใช้มา
มาอะไรครับ
มา
เราเอาเขาแหละหลังก่อน
มา
อีเจออกลายเป็นยอใช่ไหมครับมาชอ
ถ้าดู ไม่แยกระดับไม่น่าจะเยอะเท่า
ถูกต้องครับคอ
นี่
คาเฟ่
แยกระดับ
커피를 마셔서 케이크를 먹어요อันนี้จะเป็นความสัมพันธ์ว่าเอ้ยเรากินกาแฟเสร็จแล้วก็เราก็กินเค้กที่เดิมเลยมันเกี่ยวข้องกันใช่ไหมครับ เหมือนกันในประโยคต่อๆไปครับ여자친구에게 꽃을 사서 줘요แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรเอ่ยซื้อดอกไม้แล้วก็เอาให้แฟนใช่ไหมครับแสดงว่าเราไปซื้อเสร็จเราก็เอาให้แฟนเลยใช่ไหมครับเราไปซื้อเสร็จแล้วเราก็เอาดอกไม้ให้แฟนเลยนะครับ ลองสังเกตครับในการบอกความสัมพันธ์แบบนี้ครับบอกลำดับแบบนี้ มัน เราจะใช้หลักๆเลยนะครับก็มี2ตัวก็คือคำว่า go นะครับแล้วก็ r o s ที่เราเคยเรียนไปจริงๆแล้วมันมีอีกหลายอันนะที่เป็นการบอกลำดับความสัมพันธ์ครับ สมมุติว่าถ้าครูถามครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ go เนี่ยมันจะเป็นการบอกแค่อะไรครับ มีใครพอจะรู้บ้าง 고
ลำดับเหตุการณ์
บอกแค่ลำดับเหตุการณ์นะครับไม่มีความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะครับบอกแค่ประโยคแรกเกิดก่อนตามด้วยประโยคที่2นะครับแต่ถ้าเป็นอาซออซอแล้วก็เฮซอครับ มันจะใช้บอกลำดับเหตุการณ์แบบไหนครับ
แบบต่อเนื่องกัน
ต่อเนื่องกัน
ใช่แบบต่อเนื่องกันมันต้องมีความสัมพันธ์กันเช่นถ้าเราบอกว่า친구를 만나서 밥을 먹어요ถ้าเราใช้ อา อ ซแสดงว่า ในเหตุการณ์แรกกับเหตุการณ์ที่2มันต้องมีความเกี่ยวข้องกันเช่นเราไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างนี้ครับ เราเจอเพื่อนแล้วเราก็ไปกินข้าวกับเพื่อน แต่ถ้าเป็น 고 ครับ 친구를 만나고 밥을 먹어요เราแค่บอกลำดับเหตุการณ์เฉยๆครับว่า เราเจอเพื่อนและเราก็กินข้าวแค่นี้ครับในประโยคของเราจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วครูจะลองถามครับตัวนี้ใช้กับยองยงซาได้ไหมครับ หรือว่าใช้กับคำคุณศัพท์คำที่บอกลักษณะบอกความรู้สึกเราจะใช้ได้ไหมว่า 예뻐서 귀여워요 ใช้ได้ไหมเอ่ย ไหนลองบอกหน่อย
ไม่ได้
ใช่ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้เพราะว่า เรา ในลำดับเหตุการณ์มันตัวอะไรอะยองยงซาหรือว่าคำคุณศัพท์พวกนี้มันไม่ใช่การบอกเหตุการณ์ใช่ไหมครับมัน เขาเรียกว่าอะไรมันใช้บอกลักษณะเฉยๆใช่ไหมครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเยปุโกควีอวโยตัวนี้ใช้ได้ไหมครับ เยปุโกควีอวโย สวยและน่ารักเราใช้ได้ไหมเอ่ย พูดได้เลยนะพูดได้เลย ใช้ได้ไหมครับ ใช้ได้นะครับถ้าเป็นโกเนี่ยเราสามารถเชื่อมได้ทั้งทงซากริยาแท้แล้วก็ฮยองยงซาที่เป็น คำคุณศัพท์คำบอกลักษณะนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วข้อควรระวังเหมือนกันนะครับในการใช้อาซออซอก็จะเหมือนในลักษณะของการใช้อาซออซอแล้วก็แฮซอที่เป็นการบอกเหตุผลนะครับก็คือว่า
ยอดตัวเลขคุณฟิกว่าเล็ก
ไม่ใช้กับรูปของ
คนเดินต้องเข้าแต่ตุลาคือค่าเฉลี่ยมันจะเข้าเพิ่ม
อดีตนะครับก็คือเราจะใช้แต่ ตัวเชื่อมนะครับเราจะใช้แต่รูปของปัจจุบันใช่ไหมครับเหมือนอาซออซอปกติเลยนะครับ
คือต้องฟิกเล็ก
กฎต่างๆจะเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่แค่ความหมายมันเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับ ถามหน่อยว่าวันนี้มันยากไหมเอ่ย
มันจะ
ไม่ยากค่ะ
พอจะเข้าใจไหมครับไหนลองช่วยกันอธิบายหน่อยสิครับก่อนที่เดี๋ยวครูจะให้เราอ่านเอกสารแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาฝึกด้วยกันครับ ไหนลองอธิบายว่าอาซออซอแล้วก็แฮซอในสถานการณ์ที่บอกว่าแล้วหรือว่าแล้วก็เนี่ยเราใช้ ยังไงครับใช้แบบไหนไหนลองอธิบายคร่าวๆครับ ตามที่เราเข้าใจเลยเราเข้าใจแบบไหน ใครก็ช่วยกันตอบหน่อย
ใช้บอกเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องและสัมพันธ์กัน
ใช้บอกเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องและสัมพันธ์กันครับถ้าสมมุติว่าเราไปโรงเรียนครับแล้วก็เราก็เจอเพื่อนที่โรงเรียนครับ เราใช้ อาซอ อซอได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ได้อ่ะได้สมมุติประโยคนี้ครับไปโรงเรียนแล้วก็เจอเพื่อนครับเราจะบอกว่ายังไงดี
학교에 가서 친구를 만나요.
ใช่ครับฮักโยเอคาซอชินกุรุนมานาโยอันนี้มันมีความสัมพันธ์กันใช่ไหมครับแสดงว่าเราเจอเพื่อนที่โรงเรียนนะครับมันต่อเนื่องกันมันมีความสัมพันธ์กันแต่ถ้าเกิดว่าเราไปโรงเรียนครับเรียนเสร็จแล้วเราก็ไปเจอเพื่อนที่ แฟชั่นนี่ครับ เราใช้ อาอซอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเราต้องใช้เป็นอะไรแทนครับ
ใช้โก
ค่ะ
ต้องครับเก่งมากครับใช้โกแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้ อาซอ อซอในการบอกลำดับเหตุการณ์นะครับ